สวัสดีครับอยู่กับผมครูอัศวิน พ.พ.จาก HomeRoom Studio วันนี้สิ้นสุดการรอคอยอยู่กับ Live Sound Card K1 ปรบมือ แกะกล่องนะฮะว่าได้เครื่องมาเป็นอย่างไรครับจะมีสายสำหรับชาร์จให้1สายนะครับแล้วก็มีสายเชื่อมต่อนะครับเป็นแจ็ค 3.5 ทั้งหมด3สายด้วยกันครับสุดยอดครับ เครื่องแกะออกมานะครับก็ จะมีคู่มืออยู่ด้านหลังให้นะครับเป็นภาษาอังกฤษนะครับโอเคครับศึกษาได้นะครับผมแล้วก็ตัวนี้มาแล้วทุกคนโอ้สวยอ่ะสวยมากดูเขาซะก่อนเปิดเครื่องให้ดูก่อน โอ้ยพรีเมียมดูครับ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  ใครได้ไปครอบครองนะฮะในราคาขนาดนี้ครับไม่ธรรมดาครับเป็นโลหะนะฮะโลหะแล้วแบบ หล่อเลยอ่ะโอเคไหมครับผมวัสดุอุปกรณ์บอกแล้วครับมีความเงางามนะครับเป็นดำเงานะครับดำเงาสวยมากสวยมากๆทุกคนสวยจริงๆอยากให้เห็นกับตานะครับแล้วทีนี้ผมจะพาไปดูวิธีการต่อนะครับการเชื่อมต่อง่ายมากเลยนะครับตัวนี้เป็นสายชาร์จนะครับชาร์จ1ครั้งอยู่ได้ 6-7 ชั่วโมงครับช่องไลฟ์1ไลฟ์2ไลฟ์สดพร้อมกันได้2ช่องทางนั่นก็คือทำให้คุณสามารถเพิ่มรายได้ได้2เท่านะครับ Accompaniment นะครับก็คือเราสามารถเอาโทรศัพท์นะครับแท็บเล็ตนะครับหรือ ดนตรีต่างๆนะครับช่องนี้ใส่เข้าไปเช่นกีตาร์ sound คีย์บอร์ดอะไรต่างๆเนี่ยตรงนี้ได้เลยครับ sound ตัวนี้ครับเป็นตัวขยายครับต่อกับลำโพงนะฮะมอนิเตอร์เช่นเดียวกันนะครับผม headset นะครับ มอนิเตอร์เป็นหูฟังนะฮะเช่นเดียวกันคือใส่หูฟังได้นะครับผม headset ใส่หูฟังก็ได้นะครับต่อขยายก็ได้นะครับผม headset เนี่ยจะ ได้กับ หูฟังที่มี ไมค์ด้วยก็ได้นะครับทีนี้ไมค์มี2ช่องนะครับเป็นแจ็ค 3.5 เหมือนกันนะครับเป็นไมค์คอนเดนเซอร์2ช่องนะครับไมค์คอนเดนเซอร์ที่ผมจะนำไปพูดต่อไปก็คือไมค์ตัวนี้นะฮะ U87 ครับอยู่ที่ตะกร้ามีนะฮะ U87 ตอนนี้ผมใช้ BM 800นะครับก็เสียบเข้าไปนะครับสุดท้ายครับเป็นช่องไมค์ dynamic นะฮะไมค์ dynamic เสียบเข้าไปแล้วก็ร้องเพลงร้องคาราโอเกะได้เลยครับเห็นไหมครับว่าวิธีการเชื่อมต่อง่ายมากครับแจ็ค 3.5 เขามีให้แล้วไปเดี๋ยวเราไปดูกัน เอาละครับคราวนี้เรามาถึงขั้นตอนของ การบอกส่วนประกอบต่างๆว่าไอ้แต่ละปุ่มนั้นใช้งานอย่างไรแล้วใช้แล้วเกิดประโยชน์อะไรนะครับปุ่มแรกนะครับดูให้ดีนะครับปุ่มพวกนี้เราจะใช้กับไมค์ตอนนี้ผมใช้ไมโครโฟน U87 อยู่นะฮะ <coughs> โดยที่ผมยังไม่ได้ไปเซตอะไรมาเลยนะครับตรงนี้ อันนี้เป็นเสียงแหลมนะครับถ้าเราอยากได้แหลมแค่ไหนแล้วก็บิดไปนะครับเสียงกลางเสียงเบสนะฮะหรือว่าเสียงสูงนะครับเราก็ปรับตั้งค่าเป็นแบบ manual เลยนะฮะอันนี้เสียง DOS เสียง DOS คืออะไรเดี๋ยวจะมาอธิบายอีกทีหนึ่งนะฮะเพราะว่ามันมีการเชื่อมโยงไปยัง DOS ตัวนี้อันนี้ balance ครับซ้ายขวาของลำโพงของเราถ้าเราแยกลำโพง balance ส่วนปุ่มนี้ครับปุ่ม umlaut ปุ่ม umlaut ไว้สำหรับทำ auto-tune แบบ manual แบบมือทำนะฮะหมุนไปทางนี้นะฮะถึง 12 นาฬิกาก็คือถึงตรงๆอ่ะมันจะเป็นเสียงแหลม
เห็นไหมฮะนี่มันจะแหลมแหลมขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้นะฮะ
พอที่จาก 12 นาฬิกาลงมาถึง 6 นาฬิกาตรงนี้มันจะเป็นเสียงต่ำ
นะฮะเราจะต่ำไปเรื่อย
เรื่อยนะครับ
ต่ำต่ำไปต่ำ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 
สุดยอดครับปรบมือ นี่เป็น Sound Effect อีก 27 Sound นะครับ ปุ่มต่อไปครับเป็นปุ่มแสงนะฮะ เราก็เพิ่มเข้าไปนะฮะ เพิ่มแสงเข้าไปนี่เป็นยังไงสวยงาม นี่ สำคัญที่ปุ่ม umlaut นะครับ คุณอย่าไปหมุนตั้งมั่วนะครับ ไม่งั้นค่าเริ่มต้น
เสียงมันจะเป็นแบบนี้เลย ถ้าเปิดมามันจะ
เอ้ยไม่ต้องตกใจนะฮะว่าเฮ้ยทำไมเสียงแล้วมันเปลี่ยนไปไปกดตรงไหนล่ะ นี่ปุ่มนี้ฮะ ปุ่ม umlaut ดูให้ดีนะฮะ ดูให้ดี
นี่ผมบอกละเอียดเลยนะครับ ปุ่มตรงกลางปุ่ม on off นะครับ แล้วก็มีซาวเสียงทั้งหมด 12 เสียงเป็นเสียงของไมโครโฟนนะฮะ เราไปฟังไมค์เสียงแรกดูก่อนนะครับ สวัสดี เสียงที่ 2 นะครับ Live Sound Card K1 นะฮะ เสียงที่ 3 ครับ เสียงที่ 4 4 มันมีการสะท้อน เสียงที่ 5 เสียงที่ 6 เสียงที่ 7 เสียงที่ 8 เสียงที่ 9 เสียงที่ 10 11 และเสียงที่ 12 อธิบายแบบนี้นะครับ ปุ่มทางซ้ายมือตัวนี้เป็นไมโครโฟนนะฮะ อยากได้เพิ่มความดังความเบาก็เอาลงไปนะฮะ ปุ่มขวามือครับเป็นปุ่ม accompaniment นะฮะ sound ดนตรีก็จะเข้ามา เห็นไหมฮะ เชื่อมต่อง่ายๆครับเนี่ยเขาที่ไลฟ์สดอยู่นะครับ คุณก็เปิดเพลงคอแบบนี้ไปได้นะครับ คราวนี้ มาดูครับ Specific คืออะไร Specific คือ Sound Effect นะครับ ความดังของ Sound Effect เรา 27 เสียงที่มันอยู่ซ้ายขวาเลยลองเล่นสัก sound ครับ Sound thank you สมมติว่าขายของอยู่มีคนซื้อของคุณแล้วคุณก็กด thank you ครับ
Thank you very much.
Thank you very much เอาสักครึ่งหนึ่งก็เอาเสียงเดิมเลย
Thank you very much.
เห็นไหมครับปรับแต่งเอานะฮะ เพิ่ม echo เข้าไป echo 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 เอาลงมานะฮะ วงของเรานะครับมอนิเตอร์เช่นเดียวกันนะครับ volume คือทั้งหมดในนี้มอนิเตอร์คือลำโพงนะครับกับหูฟังนะครับ record นะครับเป็น record เป็นความดังเข้าไปในโทรศัพท์ที่เราอัดอยู่ไม่ยุ่งยากครับปุ่ม dry ปั๊บเสียงก็จะเป็นเสียงสด Event Mic คืออะไรครับ Event Mic คือ เราจะไม่ใส่เอฟเฟกต์เป็นปุ่มที่จะไม่ใส่เอฟเฟกต์เลย กดไปปุ๊บนะครับ เสียงมันจะเป็นเสียงของเรานะฮะ คราวนี้ถ้าเราเอาเสียง Anchor Anchor นะครับ Anchor กับ Beauty นะครับ Beautify นะฮะมันก็จะเป็นเสียงเหมือนกับเสียง Pro กับเสียงของPro กับ Pop อย่างเงี้ยครับเหมือนกับ F99 998 นะฮะIntervention on Intervention off ก็คือเหมือนกับเราเป็นสัญญาณที่เราปิดไว้ ถ้าเราอยากจะ ให้เราได้ยินคนเดียวเนี่ยเกี่ยวกับเพลงนะฮะแล้วก็เปิดไว้สำหรับให้ คนที่ไลฟ์ได้ฟังด้วยนะครับมาดู dot นะฮะผมกดปุ่ม dot กดปุ่ม dot แล้วมันจะมี dot ตรงนี้อีกใช้สำหรับทำอะไรครับ ใช้สำหรับเราเปิดเพลง เวลาให้เราเปิดเพลงแล้วเราอยากจะพูดให้เพลงมันลดลงเนี่ยเราไม่ต้องมาปรับปุ่ม ปุ่มคอมตรงนี้นะครับ
เข้ามาเป็นบทเรี
เรากด dot ครับ สวัสดีครับเราอยู่กับ Live Sound Card K1 ครับ เห็นไหมครับดนตรีเขาจะค่อยๆลงนะครับแล้วก็จะขึ้นมาเราอยากให้มันหน่วงครับอยากให้มันช้ายืดเวลาแล้วก็มาหมุน dot ตัวนี้ครับ
จริงๆ
สวัสดีครับอยู่กับ Live Sound Card K1
เพื่อ
ไปแล้วครับ Silencer คืออะไรครับ Silencer คือเราต้องการจะร้องคาราโอเกะนะฮะเราสามารถตัดเสียงนักร้องครับ Silencer คือตัดเสียงนักร้องนะฮะส่วน Denoise เป็นการตัดเสียงรบกวนเราสามารถกดอยู่ตลอดทั้งไลฟ์ทั้งการใช้งานก็ได้นะครับเพราะว่าเขาจะตัดเสียงพัดลมเสียงแอร์เสียงอะไรต่างๆไปนะครับอ่ะคราวนี้ผมจะกด
ว่าความรักแท้ที่จริงเป็นเช่นไร
ร้องเพลงกับ วงเนี้ยวง Baby Up
เธอทำให้ฉัน
ผมจะให้เขาเป็น คอรัสก็กดไป
คิดถึง
นี่เห็นไหมฮะแล้วผมก็ร้อง
ให้ฉันได้เข้าใจ เธอทำให้ฉัน
ลองไม่เพราะนะแต่ว่าสาธิตให้ฟัง
น้ำตา
ประมาณนี้นะครับเราสามารถนำไปตัดเสียงนักร้องได้เลย amp loud ถ้าใครจำได้นะครับ เราอยากจะปรับขึ้นมานะฮะคราวนี้เฮ้ยทำไมเราปรับแล้วทำไมเสียงมันไม่แบบไม่หมุนไม่อะไรเพราะอะไรครับเพราะเรายังมีเอฟเฟกต์ติดเอฟเฟกต์ไว้อยู่นะฮะเราต้องกด Even Mic ออก
ปุ๊บอ้าวนี่เห็นไหมฮะมันจะกลายมา
เป็นใส่เอฟเฟกต์
เลย
นะอีเวนต์ใหม่
ถ้า Even Mic เนี่ยเขาจะปิดเอฟเฟกต์เอาไว้นะฮะไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามฮะ Even Mic จำไว้นะฮะ เอาเสียงไมค์สดของเรานี่ก็เป็นแบบนี้ครับปิดเอฟเฟกต์ไว้หมดเลย Even Mic ปิดเอฟเฟกต์ไว้นะครับ หากเราต้องการทำเสียง นะครับ tuner นะฮะ ที่เป็นเสียง 4-5 เสียงเนี่ย
อย่างเงี้ย
เราหมุนไปได้ใช่ไหมครับคราวนี้ข้างล่างก็เหมือนกันครับเสียง male นะฮะเสียง male
สวัสดีครับ เสียงผู้หญิงต่อไป
สวัสดีค่ะ
ต่อไปเสียงเด็ก
Baby baby มาแล้วจ้า
ต่อไปเสียงคนแก่ โอ้ ฉันแก่แล้ว ต่อไปเสียง
robot หุ่นยนต์ สวัสดีฉันคือหุ่นยนต์
คราวนี้ถ้าเราอยากทำเองได้ไหมประโยชน์ของมันก็คือสนุกมากเลยนะถ้าเราจะเอาไปร้องเล่นๆนะฮะเคยฟัง The Lion King ไหมถ้าผมจะลองดูนะ
ไม่เห็นต้องกังวลปล่อยมันไปนะดีแล้วเรื่องร้ายไม่เคยมี ก็ท่องไว้ดีๆ
อาคูนามัทาทา
ต่อไปครับ Sound Effect มีอะไรบ้าง
Thank you very much.
โอ้โห
เนี่ยเยอะเลย 27 เสียงเนี่ยนอกจากนี้มันจะมีบลูทูธด้วยนะเราเชื่อมต่อบลูทูธได้ถ้าเราไม่อยาก เอา27 เสียงนี้ได้ไหมเราไปโหลดมาครับเราไปโหลดมานะครับเราสามารถโหลดได้จากเสียงเอฟเฟกต์นะฮะโหลดได้ Yahoo เขามีหมดเลยปรบมือ เห็นไหมครับว่ามันสะดวกสบายมากนะฮะคราวนี้อีก 4 ปุ่มนี้ยังไม่มีใครเคยบอกนะฮะในช่องต่างๆ ไม่ได้ว่าเขานะครับ แต่ว่าผมจะบอกนะฮะ4ปุ่มนี้เอาไว้อัดเสียงของเราได้นะครับ เช่นคำกำลังที่มันดังๆลองดูนะครับ กดไปประมาณ 10 วินะครับ มันจะกระพริบช้าๆ ไอตอนที่มันกระพริบรัวๆให้คุณอัดนะผมจะทำให้ดูนะครับ ผมจะใช้ Custom 3 แล้วกัน สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่ HomeRoom Studio โดยครูอัศวิน พ.พ. มาทำการทดสอบรีวิวทุกๆ ปุ่มของอุปกรณ์ Live Sound Card K1 ไม่ คราวนี้เรามาลองฟังกันดูนะครับว่าจะเป็นจริงอย่างที่ผมพูดไหม
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่ HomeRoom Studio โดยครูอัศวิน
นี่เป็นยังไง
พ.พ. มาทำการทดสอบ
เป็นไง เห็นไหมฮะ พอเราก
รีวิวทุกๆ ปุ่มของอุปกรณ์ Live Sound Card K
ดปุ่ม อื่นเขาก็จะหายไป กดปุ่มนี้เขาก็จะหายไปดังนั้น และนี่คือ Auto-Tune Live Sound Card K1 เสียง Auto-Tune มาแล้ว สุดยอด